ไม่ถึงมาไหม
ถึงครับถึง
โอเคครับ เฮ้ยเสียงไม่ อ๋อมา เสียงสะท้อนเหมือนเดิมเสียงสะท้อนเหมือนเดิม เฮ้ยไนท์แม่งขี้โกงว่ะไนท์แม่งขี้โกงว่ะ
ทำไมอ่ะ
ถึงได้ไงวะงวดน่ะไงวะงวดน่ะ โอ้โหลงพอดีเลยเก็บคิงด้วย
Your squad mate was marked a most wanted target.
ก็ไม่ธรรมดา เพื่อตังค์นะ ให้เพื่อน
เอามาให้ทำไมปืนเคาะไหนทำไมปืนเคาะไหนเนี่ย
ใครเก็บไอ้นี่ไปวะกระสุน
พี่
ทองเงี้ยเหรอ
ไม่มี ไม่บ้าพี่ไม่เคยเก็บเลยบ้าพี่ไม่เคยเก็บ
แย่ว่ะ
ไม่อย่ามองพี่เป็นคนอย่างนั้นดิ
ถ้าตายผมจะไม่ช่วยอ่ะ
ผมมีเกาะสาม
ให้คนใกล้ๆก่อนเลยให้คนใกล้ๆก่อนเลย
ก็พวกพี่ทั้งคู่
รัดไอ้ไหนรัดไอ้ไหน โอ้นายไม่ได้อย่างนี้ว่ะโถ่ได้อย่างนี้ว่ะ
ได้แล้ว
โถ่ทั้ง
ได้แต่ลงมาเลยโชคดี
แย่ว่ะแย่ว่ะ
เกาะสามอีกอัน
มา รับรวยไปแล้วอะ
ไหน
เนี่ยให้ไหมมายังไม่มี
เก็บให้ เก็บไปเพื่อนได้บิ๊กเอ้ยบิ๊กว่ากันนะบิ๊กว่ากันนะ ครับ ชิ้นกับปลาขำไงปลาขำมัน ไม้กอสามไหมวิ่งไปหา
มีคนยิงกันเหรอเขาล่ะ แต่ไกลมากๆเลย
เข้าไม่ได้วะ ไม้อ่ะกอสามไปก่อนสามไปก่อน
ซื้อปืนไปมีตังค์แล้ว ที่ซื้ออยู่ตรงไหนนะ
เออ
อ๋อ เนี่ย
Be advised, Intel has located multiple strongholds.
ตรงไหนวะเนี่ย ตรงไหนอะ
โอ้โห
ตรงไหนอะยังไกล
มันมีคนไหมเนี่ย ไม่น่าจะมีเนาะ ใช่ปะ
น่าจะยังไม่มี
พี่บอกเก็บบอลวัตเต้ตัด คิงอะ
ไหนอะ
เอาตังค์หน่อยไป เดี๋ยวผมไปเก็บนะ
โอเคโอเค น่าจะไปเก็บใช่ไหม
อยู่อ่า
บ้านหลังนี้น่าจะมีตังค์เยอะบ้านหลังนี้ใครทนายยิงมาใครทนายยิงมา
ใช่เหรอ
เออ
มีคนยิงมาทางซ้าย
เออมันทนายยิงมา
The most wanted target.
เปิดดูวีครับเปิดดูวี
ไกลอยู่ไกลอยู่ ตอนน้ำมัน
เข้าจัดไอ้สัตว์เอ้ย
Your team is in the safe zone.
หาเงินก้อนก่อน ขาดแคลน
แล้ววิ่งวิ่งเข้าแล้ว
โอเค วิ่งเข้าใช่ไหมเข้าใช่ไหม
อ่า มันจะมาฆ่า ล่าคิงอะดิ
เขาจะเพิ่งเข้าไปนะครับดูเพื่อนก่อนไปนะครับดูเพื่อนก่อน
ได้
โกไป ไปอยู่กับเพื่อนเลยเดี๋ยวผมล่อคิงไว้ตรงนี้เองไม่งั้นถ้าผมเดินจะรู้ว่าผมอยู่ตรงไหน
โอเคโอเค
ดัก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 มันเอาไว้นะมันจะเดินมาหาผมแน่นอนเพราะมันเห็นแต่ผม
เดี๋ยวพี่ไปหาไม้ก่อน
โอเคเฮ้ยขบวนนู้น
ไม้มาหลังคาไหม
ไอ้พี่ไม้หลังพี่ไม้หลังพี่ไม้หลัง
ดีนะมันไม่ยิงไม้อะ
มาไงวะ ที่เดียวกันหรือเปล่าไม่มาเลยจัง
อยู่ในโกดัง
ตามอยู่ตามอยู่ตามอยู่
อยู่โกดัง
เอ้ยมันเคาน์เตอร์ UAV เคาน์เตอร์ UAV
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
ข้างล่างเลย
เฮ้ยขึ้นมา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 
เส้นยาก
กำลังเติมเกาะเลยตัว
ตายหนึ่ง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 
โอ้ย โอ้ยข้างหน้าไหน ข้างหน้าไหน
ตรงไหนวะเนินไหน
บันไดด้วย
มันเก็บอยู่เงี้ยมันเก็บอยู่เงี้ยหายไปไหนแล้ว
เพื่อนเราจะไม่ตายใช่ไหมชุบได้นะ
อ๋อข้างหลังข้างหลัง
ผมเปิด UAV
นี่ไงนี่ไง
แล้ว
มีตัวหลังตัวนึง
เฮ้ยตอนนี้ตอนนี้ ตาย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 
สามารถ
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
ฝั่งตรงข้าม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 
ลืมซ้ำนะ
ซ้ำแล้ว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 ซ้ำ
หายไปไหนวะเฮียไปนู่นแล้วท่านหนีไปได้ไอ้สัตว์
ไปดิไป ตามเลยตามเลย
เข้าโกดังนี้ไป ดังนี้ไป เข้าได้ไงวะตรงนั้นอะเข้าได้ไงวะตรงนั้นอะ
มันเข้าไม่ได้เข้าได้เหรอ
ไม่ได้ไม่ได้ ดูหลังคาเนี่ย
เข้าได้พี่โกเนี่ย เข้าได้เลยโกดังนี้เข้าได้
You kept your squad mate alive. Most
มันไม่ได้อยู่บนหลังคา มันอยู่ข้างล่าง ข้างล่างไม่ใช่เหรอ ไอ้เหี้ยตรงนี้รวย มันอยู่ไหนวะ
หายไปไหนวะ
ไม่ได้อยู่บนหลังคาเหรอ
แอบเหรอ ไม่มีไม่มี
ไม่ได้อยู่ข้างในเหรอ
ไม่มีอะ
แล้วก็อยู่ข้างนอกกันดิ
ไม่มีนะพี่หาไม่เจอละ
ผมมี UAV ผมมี UAV ผมมี UAV
โอ้โหหนีไปนู่นแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
ข้างหน้าเราเลยนะ
ตามเลย
หน้าเราเลยนะ
หมั่นไว้ไอ้เหี้ย เดี๋ยว ต้องล่ามันก่อน
ดาว
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
ตบปากคำเนี่ย
เพื่อนมันลงจากคุกหรือเปล่าดูก่อน สแกนได้ให้มันสแกนอ้าว
<laughs>
ไม่เห็นแล้วจะสแกนทำใหม่วะ
หมันนะเยี่ยมันยิงพี่อ่ะเยี่ยมันยิงพี่อ่ะ พี่ต้องฆ่ามัน
กำลังจะดูว่าเพื่อนมันแบบลงคุกมาหรือเปล่าไง เออ
ก่อน ซื้อปืนซื้ออะไรกันบ้าง
ตัง
ล่ะ
ตังเราพอโหลดเอาปะเนี่ย
ตังค์เยอะ ตังค์เยอะ
36,000ไม่พอนี่หว่า
ไม่พอไม่พอ
เฮ้ย คิง
โอเคโอเคโอเค
รับคิงอ่ะเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
เอ็งไปกับพับเลยเดี๋ยวพี่ไปกับไม้
อ้าวผมโดนลงมาแล้วผมโดนลงมาแล้ว
ไปกับไม้
ไม่ไปยากไปเย็นแต่ว่าตรงเนี้ยตรงนี้
อ่ะพี่ไปเลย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  กิ้งคืออะไรอะลากคืออะไรอะลากคน
ไม่
มันเป็น quest อะ
ให้คาเมล่า
ก็คือประมาณนั้นทุกคนใน map จะเห็นนะคนใน map จะเห็นนะ
เรียกตีน
อืม
แล้วเขาจะมาล่าเราได้ไงมาล่าเราได้ไง
โอเค
แต่ถ้า
ต้องวิ่งนะไอ้นี่
เขา มาล่าเราไม่ได้เราก็ได้ตังค์
ต้องขับรถอ่ะ มันจะแบบเป้านิ่งไหม
เฮ้ยไอ้รถเอามาไหนไอ้รถเอามาไหน ไปไป
เนี่ยกำลังจะไปดูนะ
รับไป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 มาแล้ว
เฮ้ยเอาตรงนี้ปะล่ะ
เออ
ไปไกลหน่อยปะ
โอเค
มันจะมีคนมาเอาเหมือนเรา
โอ้โหต้นไม้แค่นี้ยังชนอยู่เหรอ
ยังไงก็ต้องมีอยู่แล้ว ดูว่าเรากับมันที่ไหนได้ก่อนเรากับมันที่ไหนได้ก่อน
Your team made it to the safe zone.
โอ้โหบนตึกแม่งโห่เห่าที่บ่ายตรงนั้นโห่เห่าที่บ่ายตรงนั้น
ขออีก2 นาที 40 วิ เราก็จะมีตังค์ละ สแกนอยู่ไม่เจอใครนะ
ไอ้ตรงนี้จะมีหลุมปะวะ ไม่มีนะเราเคยมาดูแล้วนะเฮ้ยมีคนมาแล้วรถมาเฮ้ยมีคนมาแล้วรถมา
นั่นไงเห็นละ เฮ้ยแม่งเดี๋ยวอ่ะแล้วเนี่ย
หนีไปแล้วเว้ยหนีไปเลย ไอ้เหี้ย
รถพังรถพังพี่โก
ฮอมานะฮอมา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 
เก็บโหลดเอาเหรอ ไอ้ก็รอยิงเลยฮะ
หอขายบอทหอขายบอท
ไม่บอดไม่บอด
ไม่ฮอบอท
ถ้าบอดไม่บอดบอดมันไม่รอดอย่างเงี้ย
เออใช่มันเป็นสีแดงนี่หว่า
มันไม่รอดอย่างเงี้ย
เฮ้ยคน
มัก
ลงแล้วลงแล้วลงแล้ว
ไหนวะ ไหนวะ
อ้าวฮอมันเป็นสีแดงใช่ไหมแล้วมัน
นั่นไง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 
ก็ออกวงไปอ่ะ
นี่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 
แสดงว่ามันต้องโดดดิ
ผมยาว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 ตายตายตาย
นี่เฮ้ยสนายยิงไว้เฮ้ยสนายยิงไว้อ๋อ
เฮ้ยมีข้างหลังนี่เต็มเลยข้างหลังเต็มเลย
โอ้โอ้โอ้เกือบตายเกือบตายตาย
Strike inbound. Enemy UAV active. This is Phoenix 2-3, visual on the target, strike inbound. Back, no joy.
ซ้ายซ้ายซ้าย
ลงมาลงมา
สายตาย อยู่ตรงเนี้ยสองตัวสองตัวอยู่ตรงเนินนี้หมดเลย ระวังนะ เฮ้ยไปตรงนี้แล้วไปตรงนี้แล้วซ้ายซ้ายหน่อยช่วงนี้ช่วงนี้ช่วงนี้ หลังตรงแม่น้ำตรงเนี้ย เห็นยังเห็นยัง
นู่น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 สองตัวสองตัวสองตัวต้นไม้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  ตัวซ้ายซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้าย ตัวท้ายตัวท้ายอยู่ซ้ายตัวท้ายอยู่
ตายหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง
พับระวัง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 
ข้างหน้า
นี่ตรงนี้นี่ตรงนี้
ยิงมันยิงมันยิงมัน
มันอยู่ในซากซาก
ปล่อยแล้ว
ไปซ้ายแล้วไปซ้าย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 
ตาย
ไม้ดูเลยของมีของไหม
มันปาควันไปแล้วปาควันไปแล้ว
มีเกาะมีเกาะมีเกาะ
เดี๋ยวอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่แถวแถวนี้แถวแถวตรงที่
อ๋อเห็นแล้วใกล้ใกล้ครับเลย
mark เลย ซ่อนอยู่ซ่อนอยู่
โอเคครับโอเค
ใกล้ครับเลย
พับยังพับระวัง
โอ้ยแม่งเลยแม่งเลย โลนะโลนะ
โปไงไม่โปหรอก
มันโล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 
ออกไม่ได้ครับออกไม่ได้ออกไม่ได้คุกอะไม่ได้
พยายาม มันมีคู่แข่งเลยรอเลย
เก็บปืนให้พับไม่ได้วะ ไม่มีกระเป๋า
ผมไปกระเป๋าเล็กก็เลยเก็บไม่ได้
เออไม่มีกระเป๋าเหมือนกัน
เดี๋ยวให้พับมาลงตรงแถวโหลดเออแต่ลงโหลดก็ไม่ได้นี่หว่า มันเก็บไม่ได้แล้วโหลดอะ
เออ
เก็บข่าวสารมาให้อะ
อ่าเออพี่นายเก็บใช่ไหมนายเก็บใช่ไหมนายเก็บใช่ไหม
ไม่เป็นไร อ่าอ่าอ่า
เจอเบรกพอดี
เออลง
ไอ้นี่ไง
เออ
เออดีเลยดีเลย
เออ พี่เฮียแม่งไม้มันมีปืนชุบป่ะไหมไม้มันมีปืนชุบป่ะไหม
เฮ้ยเดี๋ยว ไป
เฮ้ยเฮ้ย
เจอกันตรง loadout ได้ปะเผื่อไอ้พวกนั้นแม่งลง
โอเคโอเคโอเค
ใหม่มันอาจจะไปลงตรง loadout กัน
ไอฮอนี่ก็ฮอบอดไปเนี่ยไอเฮียฮอนี่ก็ฮอบอดคนได้ฮอคนฮอคนได้ฮอคน คนไหน ฮอบนหัวนะคนนะฮอบนหัวนะคนนะลงมาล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 ะ
ผมกำลังลงผมกำลังลง
พี่ไม่เห็นมันร่อนวะ
ผมเล็งดักตรงโหลดอยู่
ผมต้องไปหาใครพี่ไม้เหรอพี่ไม้เหรอ
หาพี่ไม้ก่อนตรงไม้มีปืน
โอเค ได้
เกาะสามเกาะสามก็มี
แล้วมันทิ้งฮอไปไหนวะมันทิ้งฮอไปไหนวะเนี่ย
ไม่รู้มันมันมีโหลดข้างหน้าเราเอ้ยนี่ตรงนั้นตรงนั้นตรงนั้นตรงนี้โกมีคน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 
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
นี่ตรงนี้ก็มีตรงหน้ารถหน้ารถก็มีคน
เหี้ยแล้ว
หน้ารถอยู่ตรงไหนวะ พุ่มหญ้าเหรอ
ตรงโหลดแหละตรงโหลดแหละพี่ว่า
เจ๊หาตัวไม่เจอวะ
มันฟ้าเปล่าวะฟ้าเปล่าวะ ไอ้รู้ ไม่มีมันฟ้า
จะมีสแกนปะ
ไม่มีเลย UV ก็ไม่มี
เจ๊
เติมอยู่เติมอยู่เติมอยู่
ต้องหายไปแล้ว หายไปไหนอะ ลอยเหรออ๋อล่อนมั้ง
รถ
รถมารถมาพี่โก
มา
น่าจะล่อนนะที่ผมเห็นนะเมื่อกี้ น่าจะล่อนน่าจะล่อน
ผมขอกระสุนกองหนึ่งกองเอ
อันนี้ไม่ต้อง เอากล่องกระสุนไปเลย
โอเคกล่อง
นี่กล่องกระสุน
เออดีดีดี
เรายังมีรถนะของเรา
ไม่ได้วะเต็ม
ต้องเฝ้าโหลดไปเนี่ย <coughs> มันจะมีคนร่อนมาป่ะตรงโหลด
โอ้โหหอมอย่างหอมตรงนี้นะอย่างหอมตรงนี้นะ โล่งๆใครๆก็อยากจะมาใครๆก็อยากจะมา
จริง
ไม่เจอใครวะไม่เจอใครวะ ไม่เจอคนไม่เจอคนนะ ให้พับกับไม้อยู่นั้นพับกับไม้อยู่นั้นอย่างงี้พี่อยู่ตรง
ได้
เออพี่จะดูตรงนี้ก่อน
ผมว่าเดี๋ยวผมไปเลยดีกว่าพี่กอ
ไปเลยเหรอทิ้งเลยเหรอตรงนี้เหรอทิ้งเลยเหรอตรงนี้
จริงแล้วก็ได้
เดี๋ยวไม่มันใช่ไหม
สองตี้สองตี้
สองตี้
หาที่บอกดีกว่า ไกลปะ
โล่ด้วยถือโล่วิ่ง
โอ้ตัวโล่
อ๋อ โอ้โห
แอบไป
เราเอารถไปเถอะ เดี๋ยวเราขึ้นรถ ตามมา แม่งอยู่ตรงนู้นละเล่นยากละ
ไม้มันเข้ามาเปล่า
มีสไนด้วยไอ้เหี้ย
เรื่อยมาเรื่อย
มีสไน
มันเข้ามาเรื่อยตามสันเขาอ่ะ
โอ้มันลงของเลยนะมันลงใส่
1 2 3 4 5มันมี5คนเลยตรงนู้นอ่ะ
พี่ถอยมาเดี๋ยวถอยมาเดี๋ยว
เดี๋ยวคือจะบวกใช่ไหมหรือว่า
ไม่พี่กันไม้ก่อนไม่พี่กันไม้ก่อน
มาแล้วมาแล้ว
ไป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 ดีกว่าไปไปเยอะเลยดีกว่า
ตรงนี้มีสองคนตรงนี้มีสองคน
รถ
สองคนก็ใส่
งัดปะล่ะงัดปะล่ะงัดปะล่ะ
สองคนก็ใส่เลย หน้าข้างหน้าข้างหน้า
เยอะเลยนะ เยอะเลยนะ
ขวาขวาขวา
มันปั๊มน้ำมัน
3-1 3-1 3-1 3-1
รถมารถมารถมาทุกคนรถมารถมา
ลงมาลงมาลงมา ตีใหม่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  โอ้ยหลังผมหลังผม ต้องผมต้องผมต้องผม
ดาวดาวดาว ไหวไม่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 ไหว
โอ้ ดาวไปสองแล้วมันดาวไปสองตัวแล้ว ดาวไปสองตัวแล้ว ทำได้ปะโอเคสวย
หมดยังหมดยังหมดยัง
แล้วมาแล้ว
เดี๋ยวผมไปลงที่นะ
โอ้ชุบก็มี
ออกเฟนิกซ์หน่อยกลาง มีชุบสองอันเลยคนสองอันเลยคน
ไม่มีกระเป๋าไหมจะเก็บปืนไหมจะเก็บปืน
ไม่มีใช่ไหม
ไม่มีกระเป๋า
ถ้ามีก็เก็บให้หน่อยก็ได้
เก็บไว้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 
โอเคโอเคเก็บไว้นะ เดี๋ยวผมพยายามจะออกไปให้ได้นะ ไม่งั้นก็รอชุบผมก็แล้วกัน ตังพอซื้อไอ้นี่อยู่อะ ซื้อโหลดนะ
มีคนมา สวยสวยสวยทีมไว้ทีมไว้
มันแอบอยู่ตรงเนี้ยแอบอยู่ตรงเนี้ย เติมเกาะพับเติมเกาะเกาะพับเติมเกาะ เติมเกาะตรงไหนร้านค้า
ผมไปเอาที่ชุบก่อนที่ชุบก่อน
ผมยังไม่ได้สู้เลยอีก10 วิ ไม่รู้มีคนหรือเปล่า
เจอคนเหรอไหมโอ้คนเหรอไหม
มี UAV
ไกล
UAV UAV
จะสู้อ่ะ
ไม่ชุบไม่ได้อะ
รอ
สองอ่ะเฮียเล่นลูกซอง โอ้แต่ไอ้เฮีย
คน
เพื่อนตายยังไงเพื่อนตายยังไง
ตายตายตายพี่นายตายพี่นายตาย
ไม่ต้องรอเพื่อนในตายด้วย
เขาหลังเขาหลังเขา
Requesting close air.
รอดไหมเนี่ยไหนรอดไหมไหน
รอด
เอาตังค์ที่พี่ซื้อเอาตังค์ที่พี่
เอาตังค์มาให้หมดเลยได้ปะ
ได้จะมาลงมา ลงมาพี่ลงมา
ตอนแรกเห็นไหมมีเป็นหมื่นเลยไม่เหรอ
นี่มาทางพี่
หายละ
เป็นหมื่นพี่มีเป็นหมื่น
ไม่ผมจะซื้อ loadout ไง
เนี่ย
ตังค์ไม่พอละ
ตัง
พอไหมไม่พอไม่พอ
ซื้อปืนก่อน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 
ผมขาดอยู่นิดเดียวเอง
ไหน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 ก่อสามก่อสาม
ไม่พอว่ะขาดนิดเดียวเอง
ที่มีวีสี่คนมั้ย
สี่คนสี่คนนู้นสี่คนนู้น
มันสี่สี่อันนี้สี่สี่อันนี้
เฮ้ย loadout loadout
ไหนกดเลย
เข้าวง
มีกระสุนมีกระสุนปะ มีกระสุนปะ
มี
ทำไม
มีของมี
ไหนของไหน
โอ้ยเกมตกใจเนาะเกมค้าง
รอบนี้พี่ใช้ restock นะพี่ใช้ restock นะ เข้าวงว่ะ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 ทุกคน
ไปไปเฮ้ยรถมีตั้งเยอะ
ไอ้พวกนั้นไม่ไปดักเราเปล่าวะไอ้พวกนั้นไม่ไปดักเราเปล่าวะ ไม่มีโล่เลยนะ
โอ้ตรงนี้ศพเต็มเลยนี่หว่า
คนไอ้ตัดคน ตายไส้เฮียตายไส้
เฮีย เกือบตายกู
มาแล้วนะ
ทำไมมาซื้อเพื่อน
เดินเอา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 
ข้างหน้ามี loadout นะอันหนึ่งอะระวังด้วย
พี่ไม่เห็นพี่ไม่เห็น
ผมมองเห็นนี่ loadout อยู่ตรงนี้ระวัง เผื่อมีคน
เฮียแล้วเราจะไปไหนไหนไอ้สัตว์เอ้ย
เราเหรอ ออกมาทางนี้ก่อน นี่ผมสแกนละ มีคนอยู่ตรงนี้ กับตรงนี้ อย่างละคน
มันไม่
แล้วที่เหลือก็อยู่รอบๆตรงนี้เต็มเลยตรงนี้เต็มเลยตรงที่ mark 250 เมตรเนี่ยตรง W 278ตรงนั้นน่ะเต็มเลยโซนนั้นน่ะโซนขวามือเราอะตรงนั้นน่ะเต็มเลย
ข้างหน้าเรา
เฮ้ยคนเล็งมาทางเราคนเล็งมาทางเราคนเล็งมาทางเรา นี่นะอยู่ตรงนี้นะ บ้านหลังนี้นะ
ใกล้เลยใกล้เลย
นี่มันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วมันเข้ามาแล้วอยู่ในบ้านข้างหน้าเลยครับ
โอเคครับโอเคครับโอเคครับได้
ไปไหนแล้ววะ
ไม่มีไม่เห็น
คนละบ้านคนละบ้าน
ที่สแกนเจอ
คนละบ้าน
ระวัง
บ้านพี่อะบ้านพี่อะ
อ๋อแล้วถึงนี้
หนีเหรอหนีไปแล้วเหรอ
หนีไปละหนีไปละ
อ๋อขับรถเหรอขับรถ
โอ้ยมองไม่เห็นในบังพี่
ตัว
ใครเอามักใครมักมดใครมักมดรถออกเลย
อ๋อถ้า
ได้หลังคาไม่เป็นรูไม่เป็นไรหรอก
ในมาร์กรถไว้เหรอนายออกไหมเหรอ นายออกได้ไหม พับอยู่ในบ้านพับ
ออกยังอ่ะ
พับอยู่ในบ้านพับ เอาละ
โอเคโอเคโอเค
ปืน SMG นะครับปืน SMG นะครับ
ได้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 
เออเป็นเด็ก เป็นเด็ก ก็เผื่อมีตัวชาร์จไง
แล้วไอ้ตัวที่มันอยู่ตรงที่เรามันหายไปไหน
โอ้ทีพี่ละโอ้ทีพี่ละ มาตึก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 ตึกมาตึกมาตึก
เขายิงผมเหมือนกัน
บ้านไหนบ้านไหนบ้านไหนบ้านขวาแล้วบ้านขวาแล้ว
ตรงนี้เลย
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
ดาวหนึ่ง ดาวหนึ่ง
ดาวสองดาวสองดาวสองตัว
ผมมีควันอยู่ชาร์จไหม
แต่มันน่าจะมีชุบป่ะผมยิงดาวยังไงแม่งก็
มีชุบ
Air strike
ชุบอยู่ดีอะช่างมันเถอะ
มีชุบมีชุบ
ไม่ต้องบุกเข้ามาหรอก เสียเปรียบทำอะไรไม่ได้อยู่ดี
มีตัวไหนไกลๆส่งมาแล้วมั้งตัวไหนไกลๆส่งมาแล้วมั้ง
มันในวงนะมันในวงนะมันในวงนะ
ปล่อยให้มันโอ้โหเฮียแล้วดูวงดิไอ้สัตว์ วงแม่งอยู่บ้านนั้นนะ งั้นเราใช้เวลาเนี่ยแหละสโมกมันเนี่ยแหละ
วง วงมาวงมา
เข้าวงไปก่อน
ผมสมองแล้วผมสมองแล้วผมสมองแล้ว
มีคนมอง
นี่ผมมาใต้
พี่ด้วยนะ
นี่ผมมาใต้บ้านผมมาใต้บ้านนะ
พี่ด้วยนะ ไปคนข้างล่างไปคนข้างล่าง
ใช่ใช่ผมเห็นละ ผมไม่ชุบตัวเองผมไม่ชุบไป
มี
ไอ้เหี้ยไอ้ตัวในบ้านนี่แม่งเกะกะชิบหายแล้ววะ
บ้านเราไม่มีบ้านเราไม่มี
สัตว์เอ้ยสัตว์เอ้ยไอ้ไม้กับบิ๊กไอ้ไม้กับไม้กับบิ๊กไอ้ไม้กับ
น่า
ขึ้นชาร์จได้ไหม
คือซ้ำแม่งไม่ตายอ่ะเราไม่ได้ซ้ำมันอ่ะ โดนแม่งยิงเลยเหี้ยตัวข้างบนเนี่ยบนหลังคามีตัวหนึ่งนะบนหลังคา หลังคาบนสุดระวังนะสองคนนั้นนะ
เอ้ยมันไม่ตายได้ไงวะ
ต้องรออีกวงหนึ่งอ่ะต้องรออีกวง
แค่ปืนสั้นเกินไป
เห็นกันมันแล้วเนี่ย
ผมยิงตัวตรงบันได
โอ้
ตรงนี้สองตัวนั่นน่ะมันวิ่งเข้าไปตัวนึงละ
ใช่เหรอ
เฮีย
จบไปเนี่ย
ที่แม่งดีที่ผายครับพี่แม่งดีที่ผายครับแบบนั้นน่ะ
คือเราน็อกไปตั้งสองตัวแล้วเว้ยแต่เราซ้ำแม่งไม่ตาย
ใช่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 
เสียดายว่ะ ก็คือวงแม่งก็ไปอยู่ที่มัน
ตาย
อ้าวเฮีย โหเสียดายว่ะเฮียโคตรมันเลยน่ะ
อืม